พุทธายะ ข้าบาททั้งหลาย
ข้าบาททั้งหลาย
ขอสักการะบูชา
ขอสักการะบูชา
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ผู้เป็น
ผู้เป็น
อธิบดี
อธิบดี
รักษาพระศาสนา
รักษาพระศาสนา
และผู้เป็นจอม
และผู้เป็นจอม
แห่งทรัพย์ทั้งปวง
จอมทรัพย์ทั้งปวง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจา
ขอ้บูชา
ขอบูชา
ดอกไม้
ดอกไม้
กี่ดอกกี่ดอกนะ
ห้าร้อยดอก
ห้าร้อยดอก
พี่ชาเราเอาได้พันเลยนะ ข้างละพันได้เลย
นะ ข้างละพันไหมอ่า
ได้จัดไป
อ่าหนึ่งพันดอก
หนึ่งพันดอก
แด่องค์ปู่
องค์ปู่
ขอองค์พ่อ
องค์
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
จงโปรดประทาน
จงประทาน
ความมั่งคั่ง
ความมั่งคั่งความเจริญ
ความเจริญ ความรุ่งเรือง
ความรุ่งเรือง
ทรัพย์ลาภผล
ทรัพย์ลาภผล
คูณทวี
คูณทวี
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ทันตาเห็น
ทันตาเห็น
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทิน
สาธ
สาธุ อุดมุโชค อุดมลาภ อุดมทรัพย์ชนะมา
สาธุนักชาลีติชิมพลีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมพารีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
ร อ่ะพี่พี่ลุงนี่ลูก
นะชาลิติชิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมา
เอาขึ้นข้างบนเลย